ราวค่ะของละครที่จะได้ชมกันในค่ำคืนนี้นะคะนั่นคือเรื่องบ่วงหงส์ค่ะรวมไปถึงข่าวบันเทิงต่างประเทศด้วยนะคะสวัสดีค่ะมาร์คพัชริศ
สวัสดีครับพี่แหม่มครับสวัสดีครับพี่ฝนครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับบ่วงหงส์นะคะที่เราจะได้ชมในค่ำคืนนี้กันแล้วนะคะซึ่งฝนเองได้ไปสัมภาษณ์ป้าแจ๋วยุทธนานะคะ
ครับผม
ใช่ค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้นะคะ ป้าแจ๋วมาควบตำแหน่ง ทั้งเป็นผู้จัดแล้วก็เป็นผู้กำกับเป็นครั้งแรกค่ะ
ค่ะ
ใช้เวลาในการถ่ายทำร่วม สิบ เดือนเลยนะคะ เลยได้ไปสัมภาษณ์ป้าแจ๋วมาค่ะ ถึงการทำงานในละครเรื่องนี้ รวมถึงถามด้วยว่าพระนางเจมส์จิ
ค่ะ
แล้วก็คิมเบอร์รี่เนี่ยได้ดั่งใจไหม
อ่า
ต้องไปฟังว่าป้าแจ๋วพูดยังไง รวมทั้งเหตุผลที่ห้ามพลาดละครเรื่องนี้ และแฮชแท็กที่ควรจะเตรียมไว้ในคืนนี้ด้วยค่ะ
เออ
ผู้หญิงต่ำๆอย่างเธอ มันก็แค่ความผิดพลาดของชีวิตพ่อฉัน
มันไม่ใช่ความผิดพลาด แต่มันเป็นความโง่ต่างหาก
ไม่ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น ผมหวังดีกับคุณเสมอ
ออกได้เลย
ไล่ดูที่ตอนรับส่งแล้วก็
ค่ะป้าแจ๋วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ การทำงานทั้งเป็นผู้จัดแล้วก็ผู้กำกับครั้งแรกมันเป็นยังไงคะ
ปวดหัวมาก อย่างเรื่องบทเนี่ยต้องเลือกผู้เขียนบทเองแม้ทั้ง location เสื้อผ้าหน้าผมอะไรเราก็ต้องคิดเองหมดตั้งแต่ต้น เรื่อง location สำคัญซึ่งเป็น character หนึ่งของในละครคือโรงแรมเชียงรายจารวีของพระเอก
ค่ะ
เลยเราใช้ตั้ง สี่ห้า สถานที่รวมเป็นโรงแรมเชียงรายจารวีที่เดียว มีวันหนึ่งต้องต้องไปเชียงใหม่เองเพื่อไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าพนักงานเสิร์ฟ
ค่ะ อ๋อนี่ลงมือเอง
ไปเลือก ลงมือเองปิ่นปักผมเสื้อผ้าอะไรก็ไปเลือกดูเอง
แล้วจริงๆแล้วไปถ่ายทำที่ไหนคะ
โรงแรมเนี่ยเราใช้โรงแรมที่เชียงใหม่
ค่ะ
แล้วก็ใช้ห้องอาหารเป็นห้องที่กรุงเทพ
ค่ะ
แล้วก็ห้องอาหารอีกห้องหนึ่งอยู่หัวหิน
โอ้โห
แล้วก็ทางเดินเข้าโรงแรมกับทางที่จอดรถอะไรต่างๆนั้นก็อยู่แถวๆเลียบทางด่วน เยอะมาก
เจมส์จิ แล้วก็คิมเบอรี่ทำออกมาได้ดั่งใจไหมคะ
ได้ดังใจ คิมก็พยายามมากไปลดอดอาหารและออกกำลังกายจนร่างกายผายผอม
เออ
ใกล้เคียงกับความเป็นนางแบบแล้วก็ใส่ชุดได้สวยขึ้นเพราะเรื่องนี้เราเลือกเสื้อผ้าให้คิมสวยมาก
พิมพ์ลภัสนางแบบสุดฮอตของพศนี้
ส่วนเจมมาครั้งแรกทุกครั้งแหละก็เหมือนต้องเคาะสนิมก็เจมก็จะถูกกดดันจะถูกด่าว่าทุบตีไปแต่แป๊บเดียวครับคงไม่มีให้
คงไม่มีให้
คิมเนี่ยเป็นคนที่เล่นละครแล้วส่งให้เจมส์สุดๆพอส่งปั๊บเนี่ยเจมส์ก็รับได้ตามรักคืนใจแต่ตัวละครนั้นพอจบจากเรื่องนี้ก็ไปเกี่ยวพันกับเรื่องนั้นก็คือบ่วงหงส์คุณน้องเนี่ยยังคงต้องเข้ามาดูแลโรงแรมเชียงรายจารวีแทนในสิงห์อยู่
ค่ะ ค่ะ น้ารามจะมาไหมคะ
ก็ ก็ไม่บอกนะแต่ก็เห็นแวบๆนะเออแล้วก็หนูนามา
ไม่เป็นไรครับคุณนา ผมเสร็จ
ในสิงห์มาหรือเปล่าไม่รู้
นี่
นี่
ทีนี้ลายเซ็นของป้าแจ๋วค่ะจะต้องมีล้มหน้าโดนกันอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้มีไหมคะ
ไม่ไม่ได้เป็นลายเซ็นของฉันจริงๆแล้วเนี่ยคนเขียนบทเขาเขียนมาคราวนี้มีล้มแต่ล้มปั๊บผลักเลยแม่มันมองหน้ากันนานแล้วเดี๋ยวมันจะมาว่าอีก
ทำไมคนดูต้องห้ามพลาดชมละครเรื่องนี้ค่ะ
ตอนแรกนี่มันเป็นอะไรที่สวยงามมากขอบอกบอกว่าตั้งใจทำมากรวมทั้งไตเติ้ลละครที่เราทำมาพิเศษไม่เหมือนใครเราพยายามทำอะไรให้มันแปลกไปจากที่เราเคยมีคือไตเติ้ลธรรมดาเราจะชอบไปใช้เนื้อจากละครมาตัดไม่คราวนี้เราถ่ายทำพิเศษต้องดูตั้งแต่ไตเติ้ลเป็นต้นไปเพราะถ้าพลาดไตเติ้ลก็ไม่มันละคือมันต้องดูเนี่ยไตเติ้ลจนทั้งเบรกหนึ่งเบรกสองเบรกสามเบรกสี่เบรกห้าเบรกหกเบรกเจ็ดเบรกแปดเก้าเบรกสิบ
ค่ะ แฮชแท็กแฮชแท็กสำหรับตอนแรกนี่ป้าแจ๋วคิดว่าอะไรคะ
ทีมลูกเลี้ยงกับทีมแม่เลี้ยงกับทีมระเมศก็เลือกเอาว่าจะอยู่ทีมไหนทีมระเมศเนี่ยแบบว่ามันจะมีอาการตาหวานตาเยิ้มอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าจะเลือกแบบว่าเชิดเชิดหยิ่งหยิ่งตัวเองเป็นนางหงส์ก็ต้องเลือกทีมพิมรพัฒน์แต่ถ้าอยากจะแซบก็ต้องเลือกทีมแม่เลี้ยง
อ่า อ่า
แล้วเรื่องนี้ก็ไม่เหมือนใครด้วยนะครับก็คือพระเอกนางเอกเนี่ยจะรักกันจะจีบกันตั้งแต่ตอนต้น
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้น
ใช่
จะไม่จีบกันอีกเลยไม่ดูไม่ได้พลาดไม่ได้เดี๋ยวพลาดไม่เห็นเขาตบกันนะอ่า
โอเคค่ะขอบคุณป้าแจ๋วมากค่
ครับขอบคุณครับ
มันเป็นแค่ภาพลวงตา
ะ
มันเป็นแค่ภาพ
ค่ะ คืออารมณ์ป้าแจ๋วนี่แบบห้ามพลาดเลยนะแม้แต่ไตเติ้ลนะ
อยากให้ดู
เออผมกำลัง
เขาตั้งใจ
โอ้
คิดอยู่ว่า
จริงๆ
ควรจะอยู่แฮชแท็กทีมไหนดีว่าจะเป็นทีมไหนแต่ทีมแม่เลี้ยงนี่ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่เพราะต่อไปทีมมาชาจะมาเป็นแขกรายการเรา
ค่ะ ค่ะ แล้วเกี่ยวอะไรกับทีมแม่เลี้ยงคะ
เอาทีมบีไงครับ
อ๋อแม่เลี้ยงทีมบี
ใช่ครับ
บีบีน้ำทิพย์เนี่ยนะคะแสดงเป็นแม่เลี้ยงของคิมเบอรี่
ใช่ครับ ใช่
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ผมเลยไม่ค่อยกล้าแฮชแท็กเท่าไหร่ตอนนี้รอคืนนี้ก่อน
แฮชแท็ก บ่วงหงส์ค่ะ
โอเค
บ่วงหงส์หงส์นี่ตัวอะไร
สอเสือกรันครับ
เออพี่เห็นในทวิตเตอร์เขาบอกว่า
ไม่ใช่สบฤษีกรันนะครับ
นะต้องเป็นสอเสือการันนะคะอืม
ใช่ครับผม
ค่ะส่วนเพลงประกอบละครเรื่องนี้ก็เพราะมากๆแล้วก็ปล่อยออกมาให้ได้ยินกันแล้วนะคะเพลงแรกค่ะก็คือเพลงภาพแค่ภาพลวงตาค่ะเสียงร้องของน้ำชาชีรณัฐก็เป็นเพลงป๊อปแทนความรู้สึกตัวตนของนางเอกนะคะก็คือคิมเบอร์รี่นี่แหละค่ะตอนนี้ปล่อยออกมาให้ได้ฟังกันแล้วทาง
ค่ะ
YouTube Channel ทรี Soundtrack Official เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเพิ่งปล่อยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วตอนนี้มียอดวิว สองแสน กว่าแล้วนะคะ
ว้าว
ไปฟังเพลงนี้กันสักนิดนึงค่ะ
พร้อมที่จะรักลวงตา มันเป็นแค่ภาพมายา เอื้อมมือไปคว้าได้มาแค่เงาจางๆ
เพลงหนึ่งค่ะก็คือเพลงรักเองช้ำเองก็ได้หนุ่มเจมส์จิรายุนะคะมาร้องเพลงกับเจ้าแม่เพลงละครโบลิ่งมานิดาค่ะยังไม่ปล่อยนะคะเพลงนี้แต่ว่าเรามีมาให้ฟังกันสักเล็กน้อยค่ะ
เจ็บเอง
ต้องเสียใจ เพราะเรา
นี่แหละค่ะ เพลงนี้นะคะก็จะปล่อยออกมาวันนี้ค่ะ ประมาณเที่ยงทาง YouTube Channel ทรี
ครับ
Soundtrack Official แต่สำหรับแฟนละครโต๊ะข่าวบันเทิงรายการโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะ เรานำมาให้ฟังกันก่อนค่ะ และกระแสก็มีมาแล้วค่ะ บ่วงหงส์นะคะพระนางจากละครคลื่นชีวิตเขาบอกขอส่งไม้ต่อค่ะ
ค่ะ
ยาย่ากับหมากโพสต์ทวิตเตอร์นะคะ ขอส่งไม้ต่อให้ละครบ่วงหงส์โดยเฉพาะหนุ่มหมากนี่ต้องอ่านนะคะ ส่งข้อความว่าส่งไม้ต่อให้บ่วงหงส์ด้วยนะครับ นางเอกสวยมาก
<laughs>
เอฟ ซี เอฟ ซี ส่วนตัวนะของนางเอก
แสดงว่าจะต้องอยู่แฮชแท็กทีมใครคะ
อย่างนี้ก็ต้องเป็นทีมลูกเลี้ยงแน่เลย ทีมพิมรพัฒน์นะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะก็มีการทำ ไอ จี ละครบ่วงหงส์อย่างเป็นทางการแล้วนะคะก็มาจากค่ายละครเลยค่ะ
ครับ
ก็คือบ่วงหงส์ .official มีคนเข้าไปกดไลค์แล้วหมื่นกว่า และที่สำคัญเลือกทีมแล้วด้วยนะจ๊ะ
เออ
มีทีมคุณละเมศแล้วนะคะ
คึกคักกันมากเลยทีเดียวนะครับตอนนี้
ใช่ค่ะ ก็เราติดตามชมกันคืนนี้นะคะ บ่วงหงส์ค่ะ อย่างที่ป้าแจ๋วบอกห้ามพลาดเลย ตั้งแต่ไตเติ้ลเบรกหนึ่งเบรกสองเบรกสามเบรกสี่เบรกห้าเบรกหกเบรกเจ็ดเบรกแปดเบรกเก้าสิบ
สิบมีสิบเบรกเหรอป้าแจ๋วบอกมีสิบเบรก
ป้าแจ๋วบอกสิบ
ถ้ารอดูกันคืนนี้นะครับว่าบ่วงหงส์นะ